เอ้า มันคุ้นๆนะครับ สาวเสื้อดำคนนี้นะฮะเหมือนเจ้าของเต็นท์ที่ให้ผมอยู่เลยนะ
ตอนนี้นะคะ
ทำไมยังไม่นอนครับทำไมยังไม่นอนฮะ
น้องโจ้กกอกไปปลุกมาให้มาทำคลิป <laughs> ก็เลยต้องมาตามใจน้องโจ้กกอก
นั่นไงนั่นไง นี่นะครับ สาวดาสัตหีบนั่นเองครับ ตอนนี้ยินดีกับพี่สาวดาด้วยนะครับ ที่เปิดสร้างรายได้แล้วนะฮะ
ยังรอ
รอเลยฮะโอเคเดี๋ยวแมงกะบี้จะตามไปนะครับผม
<laughs> รอขั้นตอนที่3
โอเคครับ ตอนนี้นะครับอ่ะเรามาช่วยกันนะฮะ
ค่ะตอนนี้เรามาดูนะคะบายศรีนะคะตอนนี้เริ่มเสร็จไปหนึ่งแล้วค่ะ
ถ่ายเพาะนะฮะ เอาละฮะ
อันใหญ่ๆสวยงามมากค่ะ นี่นะคะสวยงาม
เดี๋ยวเราต้องรอดูบายศรีพญานาคนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะทำยากนิดหนึ่งนะฮะ
อันนี้
ไม่ใช่ง่ายๆครับ ไม่ใช่จะประกอบได้เสร็จเลยนะ มันใช้เวลานะ ความสวยงามประณีตนะฮะ
นี้นะคะ
นี่ฮะ โอ้โหบายศรีดังมากเลยครับแขนสองนิ้ว
นี่นะคะ
เอาละครับนี่ครับกำลัง
อันนี้ที่เสร็จแล้ว
ตอนนี้ก็คือการประกอบใส่ดอกไม้เข้าไปนะครับผมโอเคนะฮะ
สวยงาม สวยงามมากค่ะ นี่คือเป็น
โอ้โจ้เนาะ
อันใหญ่เลย
สุดเลยฮะโจ้เอาสปอตไลท์แล้วนะฮะ
โอ้ย
เขาจะผ้าห่มไม่ใช่เหรอเธอ
เดี๋ยวนะครับ กินแดงครับผม
นี่นะคะ
ก็เลือกเอานะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สไตล์นี้
เป็นใบสีที่ทำเสร็จแล้ว
นะครับ
นี่นะคะ
หนูไปงาน
1 2 3 นะคะ
คุณ
ตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้อีก
สมใจนะครับผมคุณสมใจเอสนะครับผม
เป็น4 นะคะ
สาย 5 ครับผมขอบคุณมากครับ
ไปงานที่ สระบุรี
ตอนนี้อันนี้มี4 อัน
คุณลีโอลีโอครับผม
สวยไหมคะ
สีมาเอา
โอ้ยอันนี้
ผม
แบบ
นะฮะ
ทำไมสีเดี๋ยวค่อยไปค่อยมานะคะ
คุณยูโรนะครับ
เนี่ย
ดีใจด้วยครับ
สวยไหม
ลุงพลโลใช่ไหม
นี่ค่ะ
แอมเบอรี่ยังไม่นอนเหรอจากชลบุรีนะครับผม
อันนี้คุณป้านะคะที่มาจากสีคิ้ว
ก็ สักพักหนึ่งนะครับผมก็อยากจะ
โคราชนะคะ
ถ่ายภาพ
ที่แก
บรรยากาศสดๆตอนนี้ให้ FC ดูว่า
เอามาทำ ที่นี่เลยค่ะ
พรุ่งนี้เนี่ย
มีหลายแบบค่ะอันนี้เป็นแบบใบ
ใหญ่แล้วก็ตอนนี้เขากำลังเร่งทำสีกันอยู่นะก็อยากให้เห็นภาพตอนที่
เนาะ
กำลังประกอบสีครับว่า
อันนี้เป็นแบบ โยงไปโยงมาเหมือนหางพญานาคนะคะ
ความละเอียดมาก ใบสีนี่เวลาประกอบแล้วสวยนะครับ
อันนี้ก็เหมือนกัน
แต่เวลายังไม่ประกอบเราก็จะไม่รู้
อันนี้เป็นแบบเหมือนอะไรอันนี้ก็สวยเนาะ
ว่ามันจะสวยแค่ไหน นะครับก็มันเป็นงานละเอียดนะงานสีไม่ใช่ว่าทำ
โอ้สวยเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ
ก็จะเสร็จนะมันใช้
ฝีมือจริงๆนะคะเนี่ย
ฝีมือมากครับผม
โอ้โห มีแต่อันสวยๆเนาะ
เดี๋ยวคนนั้นก็จะทำให้คุณแบบนี้
คุณ
โอ้อันนี้ค
คนที่เขาทำให้คุณเขาจะทำแบบนี้
ือชิ้นส่วนนะคะ ทั้งหมดที่จะประกอบขึ้นมานะคะ
ธัญภา ใช่ไหมสตอรี่นะฮะเพจแอดไลท์มาราธอนทุกวัน
สวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆนะคะเดี๋ยวเราดูทุกมุม
กลางวันนอนใช่ไหมไม่ได้นอนนะ
เดี๋ยวเราดูทุกมุมนะคะ
อย่างวันนี้ที่เพจผมหายไปนะคือตอนช่วง
อันนี้นะ
ถ่ายรูปแล้วนี่มันไม่ครบ
บ่ายผมไปทำคอนเทนต์ที่
มันหงุดหงิดไง
วัดภูกำพร้ามานะครับ
ค่ะเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวนี้นะคะพี่หนูเดินมาเลย
เพราะว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจอยู่จริงๆนะ
เพราะตรงนี้มันข้างหน้าไง
เดี๋ยวเรามาดูภาพที่ ประกอบอย่างสำเร็จนะคะ
มันมีอะไรที่ก็อยากจะทำด้วยนะครับผม ก็ลองดูนะฮะ
นี่นะคะ ก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งนะคะ
ลองลงให้ดูกันนะฮะว่า
ที่คุณป้า
ถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ที่แกมาจากสีคิ้วนะคะ นคร
ก็หลักๆก็จะถ่าย
ราชสีมานะคะแก
ติดตามลุงพลนะครับผมงานหลักๆของผมนะฮะ
ทำใส่ถุงมาไว้เลยนะคะ
มากนะ
แล้วก็แช่เย็นไว้ตอนนี้เรากำลังจะประกอบนะคะ
คุณโสภานะครับผมลางด่านจากสวัสดี
นี่กำลังจะประกอบ
ไทยกระบี้
นะคะ
สวัสดีนะครับคุณโสภานะฮะโสภาลาด่านจากนะฮะ
ทำด้วย นี่ ริบบิ้น
คุณกาแฟดีจังครับผมฟังเสียงเป็น
สวยงามเลยนะคะ โอ้โห เหมือนลายพญานาคจริงๆเลย
ธรรมชาติดีนะฮะ ขอบคุณมากนะครับผม
สวยไหม อันนี้ยังไม่ได้ประกอบนะคะ
ก
แค่เป็นชิ้นๆนะคะ
็ ชี้แจงครับสำหรับเสียงผมนะผมไม่สามารถจะหวานได้ขนาดไหนนะฮะเพราะว่า
แค่เป็นชิ้นๆ
ผม เสียงมีแค่นี้นะฮะ
เดี๋ยวจะตั้งให้ถ่ายรูปนะคะ
ค่ะ นี่ อันนี้ยังไม่ได้ประกอบนะคะ อันนี้แค่เอาออกมาเพื่อจะประกอบนะคะเพื่อจะประกอบ
คุณ ณชนก พละศักดิ์ครับผมดีแล้ว
ไปอัดหน้าปกเลย
นี่แหละทำหน้าปกแล้ว
ไปเพื่อนนะเดี๋ยวมีไฟสปอต